มาเลเซียไม่เป็นเหมือนเดิมแล้ว ประเทศนี้ตัดสินใจยืนอยู่ข้างๆจากการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธดิบไปยังสหรัฐแม้ว่า จะเพิ่งลงนามข้อตกลงกันเพื่อร่วมกันพัฒนาทรัพยากรธาตุสำคัญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้ามาเลเซียเต็งกูซาฟรูนอับดุลอาซิดกล่าวว่า มาเลเซียจะยังคงปกป้องทรัพยากรภายในประเทศ โดยไม่อนุญาตให้ส่งออกแร่แรร์เอิร์ธที่ยังไม่แปรรูปไปยังสหรัฐแม้ว่าจะเพิ่งลงนามข้อตกลงแร่ธาตุสำคัญกับสหรัฐในสัปดาห์นี้ เต็งกูซาฟรูนกล่าวต่อไปว่ามาเลเซียไม่ต้องการเป็นประเทศที่ขุดและส่งออกแต่วัตถุดิบราคาถูกอีกต่อไปแต่จะส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ และแบ่งปันเทคโนโลยีในการขุดและแปรรูปแร่แรร์เอิร์ธดิบเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับประเทศ เราไม่ได้ขัดขวางการค้า แต่เราต้องการปกป้องทรัพยากรของเราและเพิ่มมูลค่าให้กับประเทศ เต็งกูซาฟรูนกล่าว มาเลเซียมีแหล่งแร่แรร์เอิร์ธมากมายแต่ขาดเทคโนโลยีในการขุดและแปรรูปแร่แรร์เอิร์ธเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นยานยนต์ไฟฟ้าและขีปนาวุธแต่มาเลเซียไม่ต้องการเป็นประเทศที่ขุดและส่งออกแต่วัตถุดิบราคาถูกเหมือนในอดีตอีกต่อไป แม้ว่ามาเลเซียจะไม่ส่งออกแร่แรร์เอิร์ธดิบแต่เต็งกูซาฟรูนกล่าวว่ามาเลเซียจะสนับสนุนการแปรรูปแร่แรร์เอิร์ธด้วยการร่วมมือกับต่างประเทศ โดยมีกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของมาเลเซีย เฮสนอนนอซิโอนอล จะร่วมมือกับบริษัทจีนเพื่อสร้างโรงกลั่นในมาเลเซีย แต่เมื่อพูดถึงการลงนามข้อตกลงกับสหรัฐในช่วงการเยือนกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาเลเซียได้ตกลงที่จะงดเว้นการส่งออกแร่ธาตุสำคัญไปยังสหรัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามมุมมองของบางคน มาเลเซียควรมีสิทธิ์ในการปกป้องทรัพยากรของตนเองไหม หรือว่าจะต้องเป็นเหมือนเดิมที่ส่งออกแร่แรร์เอิร์ธไปยังสหรัฐเพื่อแสวงหาผลกำไร นี่คือเรื่องที่มีความคิดเห็นแตกต่าง และมีความเป็นไปได้ทั้งสองด้านมาเลเซียต้องการปกป้องทรัพยากรของตนเองแต่ก็ต้องพิจารณาถึงการร่วมมือกับต่างประเทศ ในการแปรรูปแร่แรร์เอิร์ธดิบ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นว่ามาเลเซียควรทำอย่างไรเพื่อปกป้องทรัพยากรของตนเอง และเพิ่มมูลค่าให้กับประเทศในทางที่เหมาะสมที่สุด